จอดโฮมก่อนพี่น้อง
จอดเลย เออนี่จังคนแม่นแม่นบ่เนี่ย
โอ้แรง
เอาบ่ฮู้อีหยังคือสีเหลืองเบิด เอาพันธุ์สีเหลืองตัวน่ะ
บอกฮุงดัง
ไว้มันสิบ่คือกล้วยด่างบ่ล่ะ
จังวะพี่น้องไผบ่เคยเห็นเบิ้งเอาบอกฮุงดัง พุดา
ยาต้นนี้ย่านต่ำแซ่บอยู่
เบิ้งไว้ตัวไอ้แม่
โอ้พันธุ์เดียวกันเบิดเลยเบิ่งหน่วยแล้วพันธุ์เดียวกัน
เออแต่ก็วันพันเดียวกัน
อืมหน่วยใหญ่บ่บ่มัก อืมมันเสียดาย อืมเบิ่งได้บัดนี้
น้อยๆบ่
เออหน่วยออมล้อมแอมแลมจักหน่วยสองหน่วยนะ
แต่ว่าเอาบ่
เอออ่อนโพดอ่อนโพดอ่อนอ่อน
เอาบ่
ลงมาอีกเออนั่นละละเออนั่นละ เออโอ้ยมัก นั่นละแถวนั้นมันอยากอ่อนแห้ง เออ
เอาหัก
เอาหักซ้ำ <laughs> สวัสดีค่ะยายรวยพอจวดช่อง Music Channel มื้อนี้สิไปทุ่งนาว่าซั่น
เนี่ย
หาเก็บผักเก็บหยังกันพี่น้องเขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปกดไลค์กดแชร์นะคะปะ
แม่นยาว
แวบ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 เบิ่งวิวไปนำทางเด้อ เออเออเออนั่งซาเล้ง
รถประจำตำแหน่ง
อืม พูดน่ะ เอ้ยขอกหัว
พูดอ่ะ ฝนตกน้ำท่วม
ฝนตก เอ้ยเป็นขี้เล่นเลยหัว
บ่ เสียงดังจักหน่อยซาเล้งมันดังแห้ง
เออ เออ ว้ายมีกระบือ
ใช่ถ้าผสมบางทีไม่สองทางเลย
เออ สองทางเลยพี่น้องเขากำลังงาม
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
เออเบิ่งวิวไปก่อนเด้อสิไปเก็บผัก โอ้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 ตายตายตายโทรศัพท์กูตกซะเนาะ
มันมันยังไทยอยู่บ่นั่น
ท้าย
เออ
เออ
เลขมันจะเดินแดงๆหรอก
เออ
ทางห่างนะครับพี่น้องอาจจะสั้นแน่หน่อย
เออ เสียงดังจังหน่อยซาเล้ง
ดังไปเครื่องบินไปเลยพี่น้อง
เออ <laughs> เออ
รถมาหลบรถก่อน
เออรถ รถรถใหญ่มา จะสวนยางเด้อพี่น้องเด้อ ป่ายางเห็นบ่พี่น้องเห็นวิวบ่
อืม
เอ้ย วิวอะสวยงามบ่
พูดอ่ะเอ้ย
เอ้ยข้างทางอะ ได้บรรยากาศเลย
โดนๆได้ออกมาจากกรุงเทพพี่น้อง
เออ <laughs> เลยสวรรค์หลายป่ายางอู้ป่านี่น้ำท่วม
โอ้น้ำท่วม ว้ายน้ำท่วมป่ายาง
เออ คนว่าท่วมมันก็บ่ตายดอกว่าซั่น
หมดตายแล้วต้นมันโผล่หรอ
เออต้นโพล่ะ
อ่าทางบดีครับ
ทางบ่ดีปานใด
ทางไปให้ไปหน้า
เออ สมัยตะกี้ก็เป็นทางควายทางงัวทางเกวียนละ พุ่นน่ะป่ายางป่านี่งามพี่น้องแต่ว่าน้ำท่วม เอออึ๊บ พูดอ่ะเออน้ำท่วม
โอ้น้ำครับ
เกตบ่ได้แล้วรุ่นเนี่ย
<laughs> น้ำเขาว่ากระปู
เออ
เขาบ่ขีด
เออบ่กินแล้วน้ำท่วม
เอาพักแล้ว
เออ
น้ำบกไปแล้ว
เออเออเบิ่งข้างทางไปเด้อพี่น้อง เอาเก็บภาพบ้านๆไป ให้เบิ่ง
อึ๊บอึ๊บ
อืมสามารถเบิ่งคนที่อยู่เมืองนอกเด้อเพื่ออยากคิดถึงบ้านเด้อ
เออ เปลี่ยนบรรยากาศดิ
เออเปลี่ยนบรรยากาศเก็บภาพสวยๆงามๆไปให้ ซุ่มที่ไปเมืองนอก
สุยกรุงเทพ
เออกับซุ่มอยู่กรุงเทพ ที่นอดบ้านก็เบิ่งเอา เออ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง ป่าดงดิบ
เออ
มืดอื้อคือเลยครับพี่น้อง
คือป่ายาง
<laughs>
บ่แม่นป่ายางเด้อ
เออ
ป่ายาง
ปลาเด้อสิเออบ้านปลาได้ปลาได้สิ
เออบ่แม่นป่ายางเด้อ เออ ป่ายาง อืม
ทางไม่ดีครับค่อยๆไป
เออมันก็ธรรมดาละทางไปให้เขาเนาะ
อ่ะ จับดีๆไปเลย
จับดีๆมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ทางไม่ดีครับ
เออ
ตากล้อง
ตากล้องจับให้ดี
<laughs> ยายรวยเป็นตากล้องแทนครับมื้อนี้
เออเห็นบ่
ขับรถเปิดประทุนครับนี่เปิดประทุนได้ความรถครับนี่
เออ เออเห็นบ่มากะมากะพลขับ
ครับตากล้อง
<laughs> พลขับของยายรวย
คนละขับ ทั้งเป็นคนขับทั้งเป็นตากล้อง
อืม
จับดีๆ
อืมอย่ามาหมอหลายมันสิสแลบ <laughs> ยาน
นี่นะ โอ้ยอย่ามันวาง นี่มันยังประสันแห้ง
เออ โอ้ปลาลูกคอกก็มี
โอ้ทายท่านผู้ชมเบิ่งน้ำแหน่เบิ่งแต่ผู้เดียวแท้
เออพูดอะพูดอะ
ผู้ใดโอ
เอ้้ยข้างหนทาง เออปลากระไร
เออ
หยาบหยาบอยู่
เอา เข้ามาถูความมืดป่าดงดิบ
เออ
เอาถ่ายขี่ไป
เออ
เออ
<laughs> ไกลละ เออ แวบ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  สิไปเอาบักฮุง บักฮุงอยู่กลาง
มาขวาบคงมันไม่ต่ำ
กลาง กลางทง เบิ่งบรรยากาศ เออ บ่เป็นหน้าทางหนองบัวเด้อหน้าทางศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
<laughs>
<coughs> ว้ายผู้ใดมาเฮ็ดตันทาง
โอ้งาตันงาเผา สิลงไปเอาบักฮุงโอ้น้ำท่วมแม่เนาะ ก็บ่ได้กินแล้วข้าวแนวนี้ อืม
ยายรวยพาจวดได้เป็นตากล้องเองครับ
ได้เป็นตากล้อง
นี่บ่ซอยนี่บ่นี่มันมารถในเขาได้อู้ยซอยนี่ดีเขาพิดซอยนี่
เออ
นี่จะแมน
<laughs> เออว่ามันมีหัวว่าติ
เออ
<laughs>
มันต้องมีคนเข้ามา
อืมเห็นแต่มันควักแวบๆอยู่เนาะ
มันเข้าอยู่บ่ ตอนนั้นเขาที่แรกบ่
บ่ตอนเขาขี่ฮอดพุ่นน่ะแม่เห็นภาพมันอยู่
<laughs> มันคุ้มโทรมาอยู่บ่ปะเนี่ย
จักโทรมามันก็บ่ได้ยินแล้วเขาปิดเนาะ
<laughs> ไม่ได้เปิดเน็ตเนาะ
<laughs> มาซอยนี่ก็เถียงหน้าผู้ใดถนัดอยู่หั่นมีคนอีกคือเก่า
มอเตอร์ไซค์มันกับบ่มีสิขี่มานำเฮา
แม่น นั่นล่ะก็บ่เห็นมัน
อ๋อถึงแล้วนี่ละ
เออ
คิดว่า
เออแม่นอยู่มันว่าบ่มีผังไผดอกไฟเอารถว่า
นี่ละ เออนั่นว่าตรงหง
เออ
ปอพื้นเขาไม่มีใครปลูก
เออเออมันว่าอยู่
โอ้เขาไปช่วยครับพี่น้อง <laughs> นี่ถึงแล้วมันถึงแล้ว
<laughs> เออถึงแล้วบัดนี้เลย เออ นั่นล่ะ
โอ้หมื่นหมื่น
โอ้หมื่นหมื่น โอ้แสนแสนแสน เออ มันลมพี่น้องมันก็เลยตืด มอไซค์ตืด
มันต้องต้องว่าไปน้ำห้อยเขา
เออให้ขึ้นเออแม่ว่าจะบอกอยู่ขึ้นขึ้นค่อมห้อยเขา
นี่ เออ มันเป็นห้อยรถไถ
เออ
รถไถก็ไปได้เลยเว้ยเนาะ
ได้เลยเนาะมันเป็นตีนอันนั้นเนาะ
เออ
หล่อเนาะ
โอ้นี่แม่นอยู่นี่
เอ้ยนี่จะเป็นของมันแท้ละมัน
จอดห่มก่อนพี่น้อง
จอดเลย เออนี่จังคนแม่นแม่นบ่เนี่ย
โอ้แรง มาบ้านนี่ลง
ว่าเออลงจับดีๆเด้อ ผู้ใหญ่สิลง บ่เป็นผู้น้อยเด้
เบิ่งครับต้องกำเบรกไว้ครับ
เออ
ดาราลงไปแล้ว ไผเสียตากล้องก้อยที่ต่อยเอง
ป้าเป็นตาสะอ่อนจะเอาไปตำขายได้เป็นอย่างกรุงเทพพุ่นน่ะ
พูดอะพี่น้องเอาเนี่ยต้นใด
นุต้นใดมันเป็นตะกอบเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งก่อน
โอ้ผีมันล้นหาแล้วพี่
<laughs>
นี่ไม่ได้ต่อยยากนี่
เออตาดิตวนแท้
นี่ ใช่ไหมล่มเนี่ย
เออแม่นอยู่
สั้นกับไผเอานี่ได้บ่
บ่เอามันบ่ใหม่
ไพ่หนอตะโลนได้นี่
ฮะ
หนอตะโลน
แสดงว่าคนมาต่อยเนี่ย
นี่ต่อยเอาไหมก็ได้
ต่อยเอาไหม
คือจะเอานี่ไปน้ำอยู่บ่ท่าน
เอาไป
เออเอาไปน้ำต่อยเอาไหม
อืมเสียดายแต่ว่าหากจะต่อยหน่วยใหม่นำ
เห็นเบิ่งนะครับ เป็นพยานเด้อเนี่ยไม่ได้ต่อย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนหน่วยโอ้มีแต่บักฮงฮอลแลนด์มั้งนี่
พุ่น เอามาจากใดหน่วยสุกหน่วยไหนตัวเอาอย่างเบิ้ง ไปสิใช่
โอ้ยเอาเอาหน่วยเอาหน่วยหน่วยสุกไปว่าแต่กินสุกเนาะ
เป็นเอาในตามก่อน
เออเอาหน่วยตำซะก่อน
ครับ
เอาบักฮงอีหยังคือสีเหลืองเบิด เอาพันธุ์สีเหลืองตัวน่ะ
บักฮุงดัง
ไว้มันสิบ่คือกล้วยด่างบ่ล่ะ
จังวะพี่น้องไผบ่เคยเห็นเบิ้งเอาบักฮุงดัง พุดา
ยาต้นนี้ย่านต่ำแซ่บอยู่
เบิ้งไว้ตัวไอ้แม่
โอ้พันธุ์เดียวกันเบิดเลยเบิ่งหน่วยแล้วพันธุ์เดียวกัน
เออจักรวาลพันเดียวกัน
มันหกก็จะเอาต้นนี้ต้น
ไม่ของไหนมันเป็นทางอ้อมเข้าไปได้ล่ะ
เต
เป็นสวนโพ่นได้ไง
เตเป็นพ่นหน้าดิเนี่ยเต
อ่า
โอ้แม่นอีหลี
น่ะ
นี่ ไปไปต่อยเอา
ต้นไหน
นี่ละต้นมอมอนี่ละ
เสือใหม่
อืมหน่วยใหญ่บ่บ่มัก อืมมันเสียดาย อืมเบิ่งได้บัดนี้
น้อยๆบ่
เออหน่วยออมล้อมแอมแลมจักหน่วยสองหน่วยนะ
เราว่าเอาลง
เออ
นี่
อ่อนโพดอ่อนโพดอ่อนอ่อน
เอาพ่อบ่
ลงมาอีกเออนั่นละละเออนั่นละ เออโอ้ยมัก นั่นละแถวนั้นมันอยากอ่อนแห้ง เออ
เอาหัก
เอาหักซ้ำ <laughs> โอ้
โอ้เดี๋ยวจะมาเกี่ยวเอาไว้ไม่ตามอ่ะ
เออเอาอีกเอาอีก
อันไหนเนี่ย
ต่ำบ่ต่ำกูก็เอาตัวมันหลายเนาะกูสะอ่อนเนาะ
เนี่ยเอาบ่อเด็ดน้อยเอาลำเล่มเนี่ยเนี่ย
เออนั่นละหน่วยที่มันนั่นจิ้มๆกันน่ะ โอ้ไม่หักซ้ำ
สองพอไป
เออ เอาอีกจักหน่วยดู
ไม่ตามอ่ะ
เออหน่วยต่ำ
น้อยๆเห็นบ่
ถ้ามีหน่วยเฮิมก็หน่วยเฮิมแต่ว่าหน่วยสุกแท้บ่เอา
ตัวนี้บ่มีเฮิม
เออหน่วยสุกแท้บ่เอาย่านมันนั่นนั่น
สามแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ผู้เด่นว่าสูงมันข้างหน้าเลี้ยงอะไรอยู่บ่
เออเออ
กินบ่เป็นดอกว่าจักอีหยังนี่
โอ้จักพันหยังบ่บ่รู้
เออ ถ้ากินได้ยังบ่ยังบ่ฮู้
เออ บ่ฮู้เหลียงว่านี่แมวเหลียงบ่ทันได้สุกพี่น้อง
เออมันดิบแต่เป็นสีเหลือง
แต่ว่าหากสีเหลืองเขาเอิ้นว่าบักฮุ่งพันธุ์หยังล่ะบ่เคยเห็น
พุ่นต้องเข้าไปเอาทั้งพุ่นตัว
เออนี่เด้มาเข้าหม้องอันนี้
เดี๋ยวไปไว้รถก่อน
อืม สิบ่มีแตนบ่ล่ะ
โอ้ยมีควายคนมาต่อยแล้ว
เออแม่นอยู่ ก็สิแม่นคนต่อยล่ะมั้งน่ะ
มะเขือเหลืองก็มีได้อยู่นี่
เตี้ย
อืม
บ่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 ย่านมันมีแตน
แจนได้ดิแต่บดมอดกบมันหรอ
เบิ่งเอาโลดพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่ไม่พอต่ำ
เออนั่นละแม่มักอะ
พอไป
แต่ว่าจักสิเหนียวหรือสิหยาบบ่รู้
<laughs>
คันหยาบก็บ่ตำ
อยากต่ำน้อยเดียว
อืม
เจ้าน้อยก็ไปให้ผู้อื่น
เออ อันนี้มันหญ้าหญ้าเด้พี่น้องหญ้าเขาเจ้าเลี้ยงงัวเด้นี่ มันบ่แม่นอั่นอ้อยเด้องามๆนี่มันเป็นหญ้าเด้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะเบิ่งเบิ่งขี้ฟ้ากำลังเหลี่ยมาพี่น้อง เห็นบ่งามบ่ พู้นน่ะพู้นน่ะ
หญ้าปองอ้อย เอาไปน้ำอยู่บ่ตัวรถแม่
เห็นบ่ เอาเอาไปอยู่เอาไปทิ้งไว้หั่นล่ะ เสียดายมัน
เอาไปล่างเหรอ
เห็นบ่ขี้ฟ้าอะไรพี่น้อง น่ะถ่ายขี้ฟ้าให้เบิ่งเด้อ ขี้ฟ้าทางศรีสะเกษคือกรุงเทพบ่ แต่ว่าก็ฟ้าอันเดียวกันล่ะวะ เอาเอาหน่วยบ่สุกน่ะ ตัวไปฮอดบ้านเฮาพอดีกิน
บ่แม่นบ่สูมันเฮิมเนี่ยมาเบิ่งได้ล่ะ
อืม
มาช่องกล้องเบิ่งจังล่ะ
เอาก็เบิ่งทางก่อนน้อยก็ย้านตำหญ้าล้มเนาะ
เออเบิ่งทางก่อน <laughs> จะปากขาบดิ
เออสิปากคาบดินเอ็ดเลียดดินแนวเนี่ย เออเออเอาได้เอาได้
น้อยเนาะทำนองเลย
เออเออหน่วยเดียวนี่ละพอ
เอาเดียวนี่แหละบอกสิว่ามันตัวยากนะต้นนี้
อืมต่อยบ่ยากนี่แต่ว่าคนมาต่อยเอานั่นล่ะ
เอ้ามีเห็ดอีหยัง
ฮะ
หอยอีหยังก็ขึ้นไปทาง
โอ้หอยนั่นมันขึ้นตัว
เนี่ยเห็นบ่บอกหอย
เออมันขึ้นตัว
แม่นบ่
เออ บักหอยอันคือบักหอยหอมน่ะ ปุ๊กเออโอ้ยมาฮอดต้นอีพุกพี่น้องน่ะ
เออเดี๋ยว
อีพุกเขาปลูกเด้นั่น
ไป โชเฟอร์หาน้ำล้างมือก่อนบ่มีปะ
บ่มีดอกมันสิขี้ตม
ไปล้างอยู่หน้ามัน มา
เช็ดเอา
ไปล้างอยู่หน้าอีก
ห่วยคือบ่มีเคียแกวะ <laughs> บ่มีดอก บ่มีก็บ่มีมีดปั๊มดอกปะ
บางคนขึ้นรถครับ มันตะกี้แล้วโดดขึ้นรถได้ตะกี้
ว้ายบ่ย้านเด้อซ้ำนี่
อ่ะกลับแล้วพี่น้องบ้านได้แนวกินแล้ว
โอ้ยบ่อวยรถซะก่อน
เอาบ่ถือท่ายังหนาเจ้าของ ถ้ามาส้มว่าโอ้เขาไม่อยากเบื้องหน้าเจ้าเขาอยากเบื้องวิวว่า
เบิ่งแหน่จักหน่อย <laughs> หน้าดารา
<laughs> จังหน่อยเนี่ยจี
เออจักหน่อยแหน่ เออ กลับแล้วบัดนี้พี่น้อง
กลับแล้วครับได้บกหุ่งเหรอ
ได้บ่ฮู้ล่ะ
หลายหน่วยอยู่
อย่าเหยียบห้อยรถไถเด้อมันสิตืด
แต่ว่าแต่ว่าปีนจังหน่อยจ้ะ
เอออันค่อมค่อมทางมัน
อ่า
อืมได้ปีนจักหน่อย
มันไม่หยามันตื่นง่ายคือดอกคันมันไม่หยาในมือลอย
แม่น นี่แหละหม้องมันตืดอะ เออ ไปแล้วบัดนี้เบิ่งขี้ฟ้าไปนำบัดนี้ เบิ่งขี้ฟ้าแล้วก็เบิ่งนาพร้อม
เออ
เออ
โอ้โอ้โอ้
โอ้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  อะเจๆๆๆๆ
โอ้ ปิดปิดกล้องแล้วท่านผู้ชมเราไปยังเฮา
แม่นอยู่ มันนั่นทางยากโพด
<laughs> เออไปยาก อ่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อ
บัดนี้ลาเด้อพี่น้องมาทงไฮ่ทงนา มาเบิ่งบรรยากาศเอาบรรยากาศไปให้ไทยกรุงเทพเบิ่งเขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อจากยายรวยพักจวดช่อง Music Channel สาธุบ๊ายบาย